ลิเวอร์พูลฉะนั้นเขาจึงถูกยกว่าเป็นตำนานของลิเวอร์พูลโดยตำนานตัวจริงสตีเฟนเจอราร์ดนะครับก็นี่คือบทสัมภาษณ์ใน The Times นะครับทุกอย่างมันโอเค แค่นั้นเองนะครับนี่คือเรื่องราวของเวอร์จิล ฟานไดค์นะครับในเวอร์ชั่นที่ผมสรุปเร็วๆนะครับผมเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลจะมีความสุขนะกับโครงสร้างที่มันมั่นคงนะครับโครงสร้างที่มันมั่นคงเนี่ยใครมาชนมันก็ไม่ล้มหรอกเพราะว่ามันมั่นคงไงแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ ลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ได้เพราะเป็นนักเตะระดับโลกอยู่ในทีมคือหลังจากนี้ ข่าวต่อๆไปนะ่ะเป็นข่าวของเทรนต์นั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากจะให้ท่านสังเกตนะครับก็เดี๋ยวเราฟังประเด็นของเทรนต์ละกัน อัปเดตนะครับเรื่องราวของเวอร์จิล ฟานไดค์แบบสรุปง่ายๆประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวที่2ในวันนี้นะครับ